โอเค ก็สวัสดีพวกเราทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้พี่รักแล้วก็ช่อง TECHADOPT เองเนี่ยเราจะมาคุยกับพวกเราทุกคนเรื่องการ Create และก็การ Install Certificate ใน WindowsServer 2022 นั่นเองนะครับ คลิปก่อนหน้านี้ได้คุยเกี่ยวกับ Active Directory Certificate Service มาเยอะแล้วนะครับ ADCS นะครับ อันนี้เป็น EP ที่ 4 นะครับ ซึ่งก็จะมาคุยว่าถ้าเราจะทำการ request cert นะครับ แล้วก็ไปใช้ในเว็บแอปพลิเคชันนะครับ เราจะทำอย่างไรได้บ้างนะครับ ซึ่งในเคสนี้เนี่ยก็จะเป็นเว็บแอปพลิเคชันของ Microsoft ก็คือ Internet Information Service หรือ IIS Web Server นะครับ ท้ายที่สุดก็จะมาแนะนำและก็สรุปให้ดูว่าการที่เราจะ gen cert แบบนี้แล้วเอามาใช้กับงานของเราเนี่ย มันมีข้อดีและข้อเสียอย่างไรบ้างให้ด้วยเหมือนกันนะครับ โอเค ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะครับ ท่านไหนที่กดไลค์คลิป TECHADOPT เสมอมา ผมต้องขอบคุณด้วยความรู้สึกขอบคุณจริงๆนะครับ แล้วก็ท่านไหนที่ Subscribe ช่อง TECHADOPT แล้วเช่นเดียวกัน ก็ขอบคุณพวกเราทุกคนที่สนับสนุนนะครับ ด้วยการกด subscribe นะครับ แต่ท่านไหนที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กด subscribe ผมเองก็อยากจะเชิญชวนแล้วก็ขอการสนับสนุนจากพวกเรานะครับว่ากดเถอะครับ subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือน ความรู้ในเชิงประสบการณ์ที่เราได้สะสมมาแล้วก็ได้ทำงานจริงมาเนี่ยในบางอย่างเนี่ยก็เอามาแชร์กันได้ ผมก็เอามาเล่าให้ฟังนะครับ แทนที่จะเสียเวลาก็ทำให้เรามีความรู้และสามารถที่จะ jump start ประหยัดเวลาได้นะครับ และที่สำคัญก็คือว่ามีหลายคนมากนะครับที่ให้คุณค่าในงานที่ผมทำนะครับ ให้คุณค่าในงานที่ผมทำนะครับเขาก็มาจอยนะครับ หลายท่านมา join Membership กับ TECHADOPT นะครับ ก็เข้ามาปุ๊บเนี่ยนะครับ จริงๆเนี่ยการจอยช่อง TECHADOPT เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนการให้ความรู้ผู้คน มันก็เหมือนกับพวกเราทำทานด้วยการให้ความรู้นะวิทยาทานไงนะครับ ซึ่งแน่นอนว่า เราไม่อาจคาดการหรือคาดเดาว่าผลตอบแทนจะเป็นอย่างไรนะครับ แต่ขอให้ได้ทำอย่างนั้น ผมเชื่อว่ายิ่งให้ยิ่งได้นะครับ ในแง่ของความรู้เนี่ยนะครับ ก็ผลบุญที่ยิ่งให้ยิ่งได้นี่ก็ขอให้สะท้อนกับทุกคนที่สนับสนุนเป็น Membership ของช่อง TECHADOPT นะครับ โดยเรามี 3 แบบนะครับ เราแฟนพันธุ์แท้เดือนละ 50 บาทต่อเดือน สาวก TECHADOPT นะครับ ก็ 150 บาทต่อเดือน และ VVIP 750 บาทต่อเดือน ต้องบอกว่า Membership ของ TECHADOPT เนี่ย เวลาเข้ามาคอมเมนต์หรือมาบอกว่า พี่รักคะพี่รักครับนะครับ เคสนี้ยังไงยังไงนะครับ ถ้ามันเป็นเคสที่เป็น knowledge หรือเป็นประสบการณ์ที่มีอยู่แล้วนะครับ จะทำคลิปแล้วก็มาเล่าให้ฟังนะครับ โดยนะครับ ก็ต้องบอกว่า Membership นะครับ เริ่มต้นแล้วเนี่ยมันจะมีรูปดาว ผมจะเห็นเป็นรูปดาวนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามมีคนคอมเมนต์เป็นรูปดาวนะครับ การถูกตอบสนองในเพจ ไม่ใช่ในเพจในช่องของเราเนี่ยก็จะรวดเร็วนะครับ ดังนั้นท่านไหนนะครับที่เป็น member ก็แน่นอนว่าท่านจะได้รับการดูแลที่แตกต่างอย่างแน่นอนนะครับ ก็มีคำถามถามมาได้ ถ้ายิ่งเป็นคำถามที่ตรงสายงาน IT และพี่รักทำอยู่แล้วนะ จะรีบตอบให้ โอเคนะ แต่คงไม่ใช่การแนะนำวิธีการไป troubleshooting นะครับ ถ้าเป็นเคสอย่างนั้นเนี่ย พี่รักว่าสุดท้ายนะครับ เราซื้อ professional service ให้ไปแก้ปัญหาอย่างจะดีกว่านะครับ แต่การที่มันท้าทายกว่าคือการให้คำแนะนำ guideline ไป แล้วคุณเอาแนวทางนั้นไปต่อยอด และคุณแก้ได้โคตรดีนะครับ มันจะได้ความภาคภูมิใจ และเก่งขึ้นนะทีนี้จากครั้งที่แล้วนะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่อง Certificate Service นะครับ Certificate Authority Service นะ หลังจากที่ติดตั้งแล้วสิ่งหนึ่งนะครับ ในแลบนี้ที่พวกเราจะต้องทำเพิ่มเติมนะครับ ก็คือนะครับ ก่อนที่จะได้หน้าจอนี้นะ หน้าจอนี้หน้าจอนี้นะครับ พวกเราต้องทำเพิ่มเติมนิดหน่อยก็คือเข้ามาที่ add role นะครับ แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยก็กด next ไปนะครับ กด next ไปตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยในขั้นตอนนะครับ ให้คุณติ๊กตรงนี้เพิ่ม Certificate Authority Web Enrollment Install โอเคไหมครับ มันมีเรื่องของ Network Device Enrollment นะครับ ด้วยเช่นเดียวกันมี Certificate เนี่ยฮะเราสามารถ แต่ว่าในเคสนี้เนี่ยเราจะทำการ enrollment ผ่านเว็บนะครับ ถ้าในเคสของ Network มันสามารถทำ Network Device Enrollment ได้นะครับ มีโอกาสจะค่อยๆทำไปนะครับ แต่ว่าในแต่ละตัวอย่างที่ทำในคลิปมันก็ไม่ได้ง่ายเช่นเดียวกันนะ ดังนั้นเนี่ยเราจะทำไปในเป็นตัวอย่าง for example นะครับ โอเค พวกเราก็สามารถกดติ๊กถูกแล้วก็ next ไปได้เลยนะครับของพี่รักเนี่ยไม่มีอะไรแล้วนะ ให้พวกเรา next next finish พอ finish เสร็จปุ๊บ มันจะให้ config นะครับ ตอนที่เราเลือก config พอ config ไปก็ให้กดปุ่มนี้อีกรอบหนึ่งในการ config ตอนแรกมันลง role ตอนที่ 2 มาให้ start service คุณก็ start service ตรงนี้ไปซะนะครับ จบนะครับ พอจบแล้วเนี่ย เวลาคุณเข้า Internet Information Service ไปที่ Administrator นะครับ Internet Information Service หรือ IIS นั่นแหละ คลิกปุ๊บจะได้แบบนี้นะครับ มันจะปรากฏ Search SRV Search SRV นะครับ เวลาพิมพ์ คุณจะ localhost/search srv ก็ได้นะครับ หรือชื่อเซิร์ฟเวอร์ก็ได้ ta นะครับ ขีดนะครับ ขีดกลางนะครับ ca1 นะครับ slash search srv ก็จะขึ้นแบบนี้นะ นะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ใช้อย่างนี้นะครับ ขึ้นเลยนะครับ พอคุณทำตรงนี้ที่ Certificate Server เสร็จนะครับ สิ่งที่ต้องทำต่อมาก็คือไปที่เครื่องปลายทางนะครับ อันนี้คือเครื่องเว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับ ที่ deploy ขึ้นมานะครับ ในเคสนี้เนี่ยเราอยากจะได้นะครับการ gen ยกตัวอย่าง scenario คือเหมือนกับพวกเราซื้อ SSL ที่เป็น Public หรือ Trust จากข้างนอกนั่นแหละ คอนเซปต์เดียวกันเลย และเอามาใช้งานใช่ไหมครับ แต่ว่าไอ้เคสนี้ Certificate มันอยู่ในบริษัทเราในองค์กรเรานะครับเราก็ไปที่เว็บเซิร์ฟเวอร์เป้าหมายนะครับ พอเข้ามาเสร็จปุ๊บขยายให้ใหญ่กว่านี้นิดนึงนะครับ พอเข้ามาที่ตรง Certificate Server ไม่ใช่ Server โทษที Web Server นะครับ ก็หลังจากที่เครื่องนี้ติดตั้ง Web Server นะครับ เราจะมีนะครับ เราจะมีนะเมนูเพิ่มขึ้นมาก็คือ Internet Information Service นะครับ ท่านไหนที่ไม่เคยติดตั้งหรือไม่เคย config เนี่ยก็จริงๆ อยากแนะนำนิดนึงนะครับ มันจะมีคอร์สเรียนที่เกี่ยวกับ WindowsServer 2022 ที่พี่รักสอนนะครับ คอร์สนั้น 4,000 บาทสำหรับ Personal นะครับ เรียนออนไลน์ผ่าน Facebook นะกลุ่มนะครับ ดังนั้นเนี่ยใครมี Facebook กลุ่มสมัครเรียน 4,000 บาทเองนะครับ สมัครเรียนเสร็จจะถูกดันเข้ากลุ่มแล้วก็นะครับถูก add เข้ากลุ่มเรียนนะครับ กลุ่มปิดนะครับ แล้วเสร็จปุ๊บจะมีเนื้อหาเกี่ยวกับ IIS เช่นเดียวกันนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เนี่ยเคสนี้คือติดตั้งเสร็จเรียบร้อย นั่นหมายความว่าเรามี basic เรียบร้อยนะครับ ตัวอย่างเคสนี้เนี่ยมีนะครับเว็บไซต์ default นะครับ มีเว็บไซต์ default อยู่แล้วนะครับ เว็บไซต์ default เนี่ยก็สมมติเราตั้งให้ internet นะครับ HTTP ธรรมดาก็เป็น HTTP ธรรมดาก็เป็นนะครับ HTTPS HTTP ธรรมดา โทษทีธรรมดาธรรมดาทำไมวันนี้ลิ้นพันกัน <laughs> HTTP ธรรมดาก็จะขึ้น IIS นะครับสำหรับ WindowsServer 2022 เป็น IIS เวอร์ชัน10 นะครับเวอร์ชัน10 นะครับพอเสร็จแล้วเนี่ยนะครับในเคส scenario ที่เราจะทำนั้นนะครับพอเราได้ลักษณะอย่างนี้แล้วนะครับคำถามคือต้องมาที่ตรงนี้ก่อนครับ TA นะครับเราจะมีถ้าเรามาที่ชื่อเซิร์ฟเวอร์ใน IIS นะครับ IIS เนี่ย TA-WS 1 นะครับ เราจะเห็น Certificate Server อยู่ในกลุ่ม Security นะครับ ในกลุ่ม Security ให้เราคลิกขึ้นไปเลยนะครับ เคสนี้เนี่ย สมมุติเราต้องการที่จะสร้างนะครับ Certificate Subject Name เนี่ยนะครับ สมมุตินะครับ ถ้าจะสร้างนะครับ เราอยู่ที่ตรงขวามือ เหมือนกับเวลาเรานะครับ จะ gen CSR เพื่อที่จะทำ Certificate สมมติเราซื้อ SSL จากบริษัทภายนอกมานะครับ ถ้าเราใช้ IIS Concept ในการใช้งานก็เป็นแบบเดียวกันนี้นะ สาระสำคัญอยู่ตรงนี้ ถ้าคุณไปซื้อ Public Cert ที่อยู่ข้างนอก คุณจะมา gen นะครับ CSR นะ คุณจะมา gen CSR คุณก็ต้องเข้ามาที่หน้า IIS แบบนี้เช่นเดียวกันนะครับ หลายคนอาจจะติดคำว่าเอ้ย generate CSR เอ๊ะจริงๆคำว่า CSR มันเป็นตัวย่อถูกไหม CSR จริงๆ มันย่อมาจาก Certificate Signing Request CSR นะครับ ซึ่งก็เป็นขั้นตอนในการที่จะ generate โค้ดที่มันเข้ารหัสนะครับ ที่จะเป็นคีย์ในการเข้ารหัสนะครับ ซึ่งใน IIS ก็คือขั้นตอนตรงนี้เลยนะ มาที่เซิร์ฟเวอร์แล้วเสร็จปุ๊บมาที่ Certificate Server Certificate นะครับ แล้วเสร็จปุ๊บเราก็มาทำตรงนี้ฮะนะครับ create นะครับ ชื่อ common name เราก็ใส่ไปนะครับ สมมติเราจะอยากจะใส่ mail dot นะ techadopt นะฮะเราก็ใส่ไป ta it แล้วแต่อันนี้นะ m ผมใส่ประมาณนี้นะนี่คือ common name ผมนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็เลือกนะ cryptographic นะครับ ก็เลือกแบบนี้แหละ RSA นะครับ เลือก RSA ส่วน bit length เนี่ยเราสามารถเลือกได้ตามใจชอบนะครับ ว่าเราจะใช้ 2024 หรือ 4096 นะครับ ปัจจุบันเนี่ยการเข้ารหัสที่มันซับซ้อนขึ้นก็หมายถึงความปลอดภัยนะครับ ที่ SSL นั้นจะมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมเลือก 4096 นะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ ผมอาจจะเอาไว้ที่DC search นะครับ ผมตั้งชื่อใหม่ว่า mail cert mail cert นะครับ ผมตั้งชื่อไฟล์ mail cert นะครับ ผมก็เสร็จปุ๊บนะครับ มันจะสร้าง CSR เนี่ยมันจะสร้าง CSR นะครับ จริงๆแล้ว CSR เนี่ยมันสามารถที่จะเอาไปเช็คได้นะครับ มันจะสามารถที่จะเอาไปเช็คได้ว่าไอ้ CSR ที่สร้างเนี่ย มันจะสามารถ Copy ทั้งหมดนี้แหละ revert กลับมาเช็คนะครับ เวลาเราซื้อ Certificate ไม่ว่าจะจากเจ้าไหนนะครับ เวลาเขาจะให้เรา gen CSR เนี่ยเขาจะแนะนำวิธีการกรอก ถ้ากรอกจากเว็บ IIS เว็บ Apache เว็บอะไรพวกนี้เขาจะมีวิธีการ generate นะครับ ดังนั้นแต่ละแบบมันต่างกัน แต่อันนี้เอาตัวอย่างของ IIS ไปก่อน แต่คอนเซ็ปต์มันเหมือนกันนะครับ generate CSR เหมือนกัน เพื่อที่จะให้ได้ไฟล์ตรงนี้แหละมานะครับ เพื่อที่จะไปทำงานต่อนะครับ เราก็ส่งไฟล์ CSR เนี่ยตามที่เขา recommend และ gen นะครับ ส่งกลับไปอย่างผู้ที่เราซื้อ SSL ถ้าเป็นกรณี Public Cert แต่เคสนี้ไม่ใช่นะครับ พอเราทำตรงนี้เสร็จนะครับ พอเราทำตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เคย test และทำไว้ก่อนนะครับ ผมจะใส่คำว่า back ไว้ก่อน back ไว้นะโอเคนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วทำไงนะครับ ผมก็จะอยู่เซิร์ฟเวอร์เครื่องนี้แหละนะครับ https นะครับ ta -ca นะครับนี่ฮะผมก็จะเข้ามาที่ certificate server ที่เป็น web enrollment นะครับพอเสร็จปุ๊บนะครับ เราจะทำการ request certificate ก็มาที่ request certificate นะครับ แต่ตรงนี้เราจะไม่ใช้ user certificate เราจะใช้ advanced certificate request นะครับพอมาถึงตรงนี้นะครับ จะสังเกตว่านะครับให้เรามาที่ drive C ใช่ไหมครับ ของเราคือเมื่อกี้ที่ drive C นะครับ ผมเอาไว้ที่ drive C ก็มาที่ search mail นะครับเนี่ยดับเบิลคลิกแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ ผมก็ทำการ copy ทั้งหมดนี่แหละ ตั้งแต่ begin ถึง end เนี่ยนะครับ แล้วผมก็วางไว้นะครับ ในตรงนี้นะครับ ส่วน certificate เนี่ยมันเป็น template ที่ผมต้องใช้คือ web server นะครับ ส่วน attribute ผมไม่ใส่นะครับ ผมก็ submit ตึ้งผมก็จะได้ certificate นะครับ der encode นี่แหละนะครับ ผมก็จะดาวน์โหลดมา ดาวน์โหลดทั้งสองแบบก็ได้ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ แต่เราจะใช้ search นี่แหละนะครับ ผมก็จะคัดออกมาไว้ แล้วก็เปลี่ยนชื่อมันนะครับ อันนี้ mail dot mail ssl นะครับพอผมได้ไฟล์ cert แบบนี้เสร็จนะครับ cert ตัวเดียวจริงๆ ตัวนี้ไม่ต้องนะครับ เอาตัวข้างบนนี่ฮะแล้วเสร็จปุ๊บผมก็กลับมาที่นะครับ ผมก็กลับมาที่ Internet Information Service IIS นะครับ เมื่อกี้ผมทำการ create นะครับ certificate request นะ certificate sign request นะ CSR นะครับ signing request CSR นะครับ ก็มาที่ complete certificate นะครับ ก็ browse ตรงนี้นะครับ ของผมนี่มันอยู่ drive C ใช่ไหมครับ แล้วก็ search นะครับ mail นะครับ ผมก็ใช้ตัวนี้นะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า mail SSL Tech Adopt นะตรงนี้ชื่อนะครับ แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ย ตรงนี้ก็ Next ไปเลยนะ ผมก็จะได้เรียบร้อยแล้ว นะครับ ทีนี้เนี่ยพอได้เสร็จปุ๊บ ผมก็จะมาที่ นะครับ default site นะครับ โดย default site ตรงนี้มาที่ bind นะครับ เดิมทีเนี่ย เราอาจจะมี HTTPS หรือไม่มีสมมติติ้งต่างว่าไม่มี นะครับ เราก็ลบออกไป ติ้งต่างมันจะเป็นอย่างนี้ เพราะว่าเราไม่มี SSL มาก่อน เราไม่เคยใช้พอร์ต 43 มาก่อน นะครับ พอเราจะทำเราก็มาที่ปุ่ม add ในส่วนของ Site Binding นะครับ แล้วก็เปลี่ยน HTTPS เป็นนะครับ แล้วก็เลือกนะครับ เมื่อกี้ชื่ออะไรนะ mail เห็นไหมครับ มันจะขึ้นตรงนี้ mail SSL TechAdopt นะครับ เราวิวดูได้นะครับ นี่ฮะ issue ชื่อ mail.techadopt.co.th นะครับ นะชื่อ subject มันนะครับ พอเราเสร็จปุ๊บก็โอเคไป นะครับ โอเคแล้วนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ พอเรียบร้อยนะครับ เราสามารถที่จะ test ได้โดย นะครับ เปิดเบราว์เซอร์มา เมื่อกี้เราบอกว่าเมลใช่ไหมครับ สมมติเรา test โดย mail https ดิ https:// นะแน่นอนว่ามันเข้าไม่ได้เพราะมันไม่มีนะครับ ดังนั้นวิธีการก็คือว่า คุณก็ต้องไปที่ domain controller นะครับ domain controller นะครับ ไป domain controller เพื่ออะไร เพื่อที่จะทำการ add เพราะว่ามันเป็น private DNS ถูกไหม นะครับ ก็มาที่ DNS นะครับ แล้วก็มาที่ DNS ของเรา พอมาเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ จริงๆอ่ะเราสามารถสร้างแบบ CNAME หรือแบบ a-host ก็ได้แล้วแต่ แต่ถ้า a-host เนี่ย มันก็จะเป็น static แต่ถ้าเป็น CNAME นะครับ เราบอกว่า mail นะครับ นะเราพิมพ์ mail ปุ๊บมันจะได้ mail techadopt.co.th ทันที นะครับ ซึ่งถ้ามีการ query ถามตรงนี้ไปตรงไหน นะครับ มันคือเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้ IP 85 นะครับ โอเค เสร็จปุ๊บเราจะได้แบบนี้นะครับ เราสามารถเช็คได้ พิมพ์ทีไรข้ามหน้าข้ามตามาทั้งที นะครับ mail techadopt co ใช่ไหม เอาใหม่นะ มาแล้วเรียบร้อยนะครับ พอ mail TechAdopt ปุ๊บ มันก็จะวิ่งมาที่ IP นี่แหละ มาถามที่ 80 80 ก็จะ return ค่ามาบอกว่า 85 นะ คือ mail.techadopt เห็นใช่ไหมครับ เออ นั่นแหละนะครับ ทีนี้เนี่ย เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็กลับมาที่นะเรากลับมาที่เครื่องตัวนี้นะครับเว็บเซิร์ฟเวอร์นี้นะ ลองมาดูซิว่ามันเห็นไหมครับ ตอนนี้เราก็จะได้ SSL ที่มันไม่ error นะครับ แล้วเรียบร้อย ก็นำไปใช้งานได้เลย นี่แหละครับแบบนี้นะครับ จากการที่ผมเองเนี่ยมีประสบการณ์ในการ implement SSL ให้ลูกค้าเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็มีการ implement SSL เพื่อใช้งานเช่นเดียวกันนะครับ สิ่งที่จะสรุปให้ฟังในตอนนี้ก็คือว่านะครับ SSL Certificate ที่เราใช้ในตรงนี้นะครับ ในตรงนี้นะครับ ในการที่จะ deployment ไปให้เครื่องอื่นๆนะครับ ก็จำเป็นอยู่นะครับจำเป็นจะต้อง export นะครับ SSL ตรงนี้ออกไปยัง client เพื่อให้ client เองเนี่ยรู้จักนะครับ คีย์เช่นเดียวกัน เพื่อสุดท้ายมันจะได้สีเขียวแบบนี้นะครับ สีเขียวแบบนะครับปัญหาอย่างหนึ่งที่เจอนอกจากแบบนี้แล้วนี่ที่ต้อง export cert ออกไปให้ client แล้วด้วยนะครับ นั่นก็คือ เบราว์เซอร์นะครับ ซึ่งเบราว์เซอร์นอกจากปัจจุบันเนี่ยมันมี Internet Explorer ยังมี Edge ยังมีอะไรพวกนี้นะครับ ปรากฏว่ามีเบราว์เซอร์หลาย ๆ เบราว์เซอร์ใช้หลักการไม่เหมือนกันนะครับ ใช้หลักการไม่เหมือนกัน สมมติว่า Internet Explorer นะครับ เราทำถูกต้องแล้วนะตรงนี้เขียว แต่พอเราไปแม้กระทั่ง Microsoft Edge เองเนี่ยอาจจะเจอ Error ก็เป็นได้อย่างนี้ เห็นไหมฮะ ก็เป็นได้เช่นเดียวกันนะครับ นั่นคือสิ่งที่เจอนะครับ ดังนั้นในกรณีที่ finally นะครับ finally เองเนี่ย ถ้าหากเราจะทำ SSL เพื่อใช้กับแอปพลิเคชันในองค์กรเรา way ที่ดีที่สุด แล้วก็ผมรู้สึกว่าปัญหาน้อยมาก ๆ ในการ handle นะ ก็คือการแทนที่จะตั้ง Certificate Server แบบที่พี่ทำให้ดูนะครับ ซึ่งมันก็ต้องเห็นไหมครับว่า เอ้ย มันไม่ได้ error ใน Internet Explorer นะ แต่เอ้ยทำไมมันมา warning ตรง not secure เฉยในฝั่งนี้ เข้าใจปะนะครับ และยิ่งหลากหลายเบราว์เซอร์พี่รักเจอว่า โอ้โห เวียนหัวชิบหายเลยนะครับ ดังนั้นนะครับสำหรับพี่รักเองเนี่ย ในเชิงของ Design System หรือจะต้องตัดสินใจว่า เอ้ย เวลาต้องใช้ SSL ใช้อะไรนะครับ พี่รักบอกเลยว่า นะครับร้อยละร้อยร้อยละร้อยนะครับร้อยละร้อยพี่รักแนะนำนะครับ ซื้อ SSL จากภายนอก ดีสุด แต่ไม่ใช่ว่าคลิปนี้ที่ทำเนี่ย ไม่มีประโยชน์ มันมีประโยชน์ คือเรื่องของการ generate CSR นะครับ Certificate นะ Certificate Signal Request ตรงนี้เนี่ยนะเนี่ยการ create certificate request ตรงนี้มันมีความสำคัญมีความจำเป็น ทักษะตรงนี้แหละ เราเอาไปต่อยอดได้นะครับ แล้วคุณก็จะได้ CSR แบบนี้นะครับ แล้วคุณจะได้ CSR แบบนี้นะตัวอย่างในเว็บนี้นะครับ ของเว็บไซต์ผู้ให้บริการรายนี้นะครับ เว็บไซต์ให้บริการรายนี้นะ ก็จะมีวิธีการนะครับ พวกเราสามารถเช็คได้นะครับเขาสามารถ generate นะครับเขาจะมีวิธีการ generate ต่างๆนะเวลาซื้อ certificate ที่เป็น Public นะครับ ซึ่งทีมอย่างทีมพิรักเองก็ทำบ่อยๆนะครับนะเพราะเราเองก็ไม่ได้เป็นผู้ให้บริการ แต่เราก็ไปซื้อแล้วก็มาในแง่ของการ config ดูแลนะครับ เราก็ดูแลให้ลูกค้าเราเป็นต้นอย่างพี่รักก็ทำนะครับ ถ้าไหนทำแล้วติดปัญหาอะไรจริงๆถามพี่รักมาได้นะเคสนี้นะ เรามีบริการตรงนั้นแล้วกันนะครับ ทีนี้วิธีการเช็ค CSR ก็คือตรงนี้นะครับ CSR เช็คนะครับ decoder นะทำได้ไงนะครับ ก็ไปเปิดนี่นะ ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยเราก็ Ctrl A ซะนะครับ แล้วก็ Copy มาซะ ใช่ไหมเนี่ยก็มาวางตรงนี้นะครับ decode ปุ๊บ ถ้า error นะครับ มันจะขึ้น error อย่างเงี้ย คือ CSR successful แบบทำใช้เองก็เช็คอย่างนี้ได้เช่นเดียวกัน และแบบที่จะนะครับทำ CSR แล้วส่งไปยังผู้ให้บริการที่เราซื้อ SSL อ่ะก็ต้องทำแบบนี้แหละ เช่นเดียวกันนะครับ ก็เอาความรู้มาฝากนะครับ อย่างพี่รักเองเนี่ยเคยมีประสบการณ์ในการที่ทำ Certificate Authority Service นี่แหละ สุดท้ายเองเนี่ยเราเจอปัญหาเยอะมาก เพราะมันต้องไป คือการที่เรา deploy ผ่าน Group Policy นั่นก็อีกแบบหนึ่ง เอาไปใช้งานพวก Radius Server พวกนี้ไม่ค่อยมีปัญหา แต่พอมาใช้กับ Web Server อย่างเช่นใช้กับ Mail หรือ Create Cert SAN SAN เนี่ยนะครับ Subject Alternative เนี่ย Cert SAN นะ Name นี่นะครับ เอาไปใช้กับในกรณีของพวก Exchange Server ซึ่งมันจะมีเป็น UC Unified Communication Name ใช่ไหมมีชื่อ mail มีชื่ออีกอันนึง แล้วก็ชื่อ Auto Discover ถูกไหมครับ มันจะมีอย่างนั้นใช่ไหมซึ่ง cert แบบนั้นคือเรียกว่า cert SAN Subject Alternate Name นะครับ ก็สามารถสร้างโดย อันนั้นก็ต้องสร้างโดยผ่าน tools ของ Exchange นะครับ จะมีการ generate CSR บนของ Exchange Online เลย เช่นเดียวกันก็ทำแบบเดียวกัน หลักการก็หลักเดียวกัน หลักการเดียวกันนะ เพียงแต่ว่าต่างเครื่องมือก็เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งจริงๆ เอามาทำบน IIS ก็ได้เพราะว่าถ้า Exchange มีมันจะมี IIS Server โผล่ขึ้นมา เอ้ย มันจะมีในส่วนของ Exchange Server ที่เป็น Front End กับ Back End หลังบ้าน ก็มา gen cert ผ่านไอ้เครื่องมือเมื่อกี้เช่นเดียวกันนะทำได้ แต่มันจะมีoption ที่ให้ gen cert ที่มันมากขึ้นแค่นั้นแหละนะครับ แล้วพอเสร็จปุ๊บ ก็ทำการเอา SSL ตรงนั้นเนี่ยที่ถูก generate จากผู้ให้บริการที่ public นะครับ เข้ามา import ข้างใน cert จะเขียว ไม่ปวดหัวนะครับ โอเคนะ cert จะเขียวให้ปวดหัว หลายคนจะบอกว่า เอ้ย แล้วพี่รักมาแนะนำเนื้อหาตรงนี้ทำไม ก็มันเป็นฟีเจอร์หนึ่งของ Windows Server ไง แล้วพวกเราก็ใช้งานได้นะครับ แต่ความวุ่นวายมันมีเยอะ และ factor ที่จะต้องมางมมันมีเยอะเห็นไหมเนี่ย ผ่าน Internet Explorer เนี่ย ซึ่ง Internet Explorer ไม่มีใน Client แล้วนะ ดังนั้นพอ Client ใช้ Edge ก็จะขึ้นแบบนี้ ทั้งๆที่เคยทำกับ Internet Explorer เขียวเขียวเลยอะ่ะ เข้าใจปะนี่แหละคือปัญหานะครับ ผมไม่เข้าใจว่า Microsoft ทำไมไม่แก้ไขปัญหาเรื่องพวกนี้สักทีนะ ขอบ่นนิดนึงนะไอ้ตรงนี้นะครับ ซึ่งใครจะไปใช้ Certificate ของ Microsoft เองเนี่ย โอ้ปวดหัวนะครับ ดังนั้นซื้อ SSL ว่าถ้าไม่ใช่งานเมลนะครับ งานทั่วๆไปงานแอปพลิเคชัน งานอะไรก็ตามอยากเอา SSL ที่มันสีเขียว ก็คือมันเป็น Trusted Cert มาใช้ในองค์กรเราซื้อเป็น WireGuard มาดีกว่านะครับ ปีหนึ่งก็ไม่แพง มีหลายราคานะครับ มีราคาถูกจนกระทั่งราคาแพงนั่นแหละนะครับ ดังนั้นซื้อแบบนั้นมาใช้แล้วมา Import เข้าใช้ในองค์กรของเราจะเป็นวิธีที่ดีที่สุด และไม่ปวดหัวที่สุดนะครับ ถึงแม้ว่าพี่รักเองจะมาแนะนำหัวข้อนี้ก็เป็นหัวข้อที่อ้างอิง เพื่อที่จะเป็นความรู้สู่อนาคต สู่การใช้งานจริงว่า อย่าเสียเวลากับเรื่องมางม Certificate Service ของ Microsoft เลยนะครับ ไปซื้อ SSL นะครับ ถ้าคุณไม่ซื้อ WireGuard คุณก็ใช้แบบSingle Name ก็ได้นะครับ Single Name ก็ได้นะครับ มีหลากหลายยี่ห้อและเป็น SSL นะครับนั่นโน่นนี่เยอะแยะไปหมดเลยอย่างที่เปิดให้ดูแหละ ไปดูเถอะนะครับ Search SSL เมื่อไหร่เจอตลอดเยอะแยะมากมายนะครับ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพวกเราทุกคนครับ ยังไงใคร มีประสบการณ์แล้วก็เจอปัญหาหรืออะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง Certificate นะครับ ก็มาโพสต์เล่าให้พี่รักฟังได้นะครับ เราถือว่าเป็นการ discuss ร่วมกันเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้พี่ต้องลาไปก่อนครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง TECHADOPT แล้วก็กดไลค์คลิปนี้กด Subscribe ช่อง TECHADOPT รวมทั้งท่านไหนที่มองว่าความรู้แบบนี้แหละ ดีอยากสนับสนุนพี่นะครับ กดเลยครับเป็น Membership กัน ปัจจุบันนี้เรามี Membership เยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับ พี่รักก็ต้องขอบคุณพวกเราด้วยการขอบคุณจากน้ำใสใจจริงเลยนะครับ เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ